สุดกร่างหรือเกมอัจฉริยะเมื่อภาษีทรัมป์ถล่ม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศบีบต่างชาติเจรจาต่อรอง หากจะพูดถึงหมากการค้าอันสุดโต่งและเขย่าโลกที่สุดในรอบศตวรรษไม่มีใครเกินภาษีของทรัมป์นะครับที่ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศทั่วโลก บางรายการสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่สงครามการค้าหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับคำถามก็คือทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงกล้าเดิมพันครั้งใหญ่นี้ คำตอบอยู่ที่แผนโชว์พาวหรือเกมต่อรองอันเหนือชั้นของเขานะครับ ทรัมป์ไม่ได้แค่ตั้งภาษีเพื่อกีดกันสินค้าเท่านั้น แต่เขายังใช้ภาษีเป็นอาวุธในการบีบบังคับให้ประเทศคู่ค้าเข้ามาเจรจาต่อรองกับอเมริกา ด้วยรูปแบบการขู่ก่อนแล้วค่อยลดทีหลัง เช่น ถ้าประกาศเก็บภาษีไทย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายเจรจาลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสามารถอ้างได้ว่าอเมริกาได้ดีลที่ดีที่สุดในโลก แม้จะเป็นดีลที่เขาวางหมากมาแล้วตั้งแต่ต้นก็ตาม ภายใต้เงื่อนไขที่ดูโหดร้ายนะครับ ทรัมป์กลับกำลังสร้างเวทีให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ในวันที่หนี้สาธารณะของอเมริกาแตะ สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ ตลาดหุ้นผันผวนแต่กองทุนพันธบัตรนะครับ รัฐบาลกลับพุ่ง คนแห่ซื้อแสดงความเชื่อมั่นในดอลลาร์ว่าแข็งแกร่งและเป็นที่หลบภัยนั่นคือจุดแข็งที่ทรัมป์ใช้เป็นเกราะบีบให้ทุนจีน ทุนยุโรป ทุนทั่วโลกเข้ามาอยู่ในเกมที่อเมริกาคุมกระดานไว้อยู่ มาตรการภาษีที่ยังมีผลกระทบที่เป็นลูกโซ่ เช่นการกดดันเฟดให้ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น เพราะหุ้นตกสภาพคล่องหายต้นทุนการกู้ต่ำลง รัฐบาลก็กู้ถูกลงอีกด้วย ถือเป็นการหมุนเกมนี้อย่างชาญฉลาดจนดูคล้ายสมคบคิดนะครับ พิมพ์เงินเข้าระบบกว้านซื้อสินทรัพย์ทั่วโลกในราคาถูกที่สุดแล้วอ้างว่าเป็นการช่วยชาติก็ยังได้และประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยสะเทือนอย่างหนักนะครับ เพราะถูกมองว่าเป็นทางผ่านของสินค้าจีน บ้างก็เป็นโรงงานผลิตบ้างเป็นแค่ที่พักสินค้าก่อนส่งออกไปยังอเมริกา โดยไม่สร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศตัวเองเลย นี่คือจุดอ่อนที่ทำให้ทรัมป์ใช้มาตรการภาษีลงโทษ เพื่อสกัดอิทธิพลจีนที่แฝงตัวผ่านลูกน้องในภูมิภาคนี้ และเมื่อโลกเริ่มตอบโต้นะครับ เช่นจีนประกาศเก็บภาษีตอบกลับ หรือ อี ยู เตรียมมาตรการการป้องกันทางการค้าเราก็เริ่มเห็นว่ามาตรการภาษีนี้ไม่ได้เป็นแค่การตั้งกำแพง แต่คือความพยายามเขย่าระเบียบการค้าโลกทุบ ดับเบิลยู ที โอ ให้พังลงแล้วก็สร้างระเบียบใหม่ที่อเมริกาได้เปรียบที่สุด ผลกระทบจากภาษีของทรัมป์อาจจะลากยาวหลายปี สินค้าเกษตร อาหาร การส่งออกทั่วโลกมูลค่ากว่าล้านล้านดอลลาร์ได้รับผลกระทบอย่างเต็มๆ กลายเป็นยาขมที่บีบให้ทุกประเทศต้องหันกลับมาคุกเข่าเจรจากับสหรัฐ เสมือนสุภาษิตจีนที่ว่าถ้าจะฝึกมังกรให้เชื่องต้องใช้ไฟทดสอบมันก่อน และทรัมป์กำลังใช้ไฟนั้นเผาทุกสิ่งเพื่อคุมเกมให้อยู่ในมือเขาเอง ประเทศไทยจะเอาตัวรอดจากภาษีศุลกากร สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร จะเป็นแค่ทางผ่านหรือเริ่มยืนหยัดสร้างมูลค่าในแบบของตนเองเสียที โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ประเทศใดคิดช้าหรือต่อรองไม่เป็นอาจจะต้องยอมจำนนและกลายเป็นเบี้ยล่างในเกมที่ใหญ่เกินคาดของชายที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ